ไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตามอะ
นี่ หลังจากที่
เขาต้องการเป็นผู้ชนะครับ
ง้อ Hang-Ley มาหลายชั่วโมง
ผมได้เรียนรู้จากที่นู่นมา
เพราะว่า
ซึ่งอยู่นู่นผมเป็นผู้แพ้ตลอดเลย
ไปทำงานมาหลายวัน
คือเราอยากชนะบ้าง
แล้วก็ Hang-Ley มีอาการติดสัด
เบื่อที่เป็นผู้แพ้ เราต้องพัฒนาอะไรบ้างอย่างเงี้ย
สุดท้ายเราก็ดีกันแล
ถึงจะชนะเขาได้อย่างเงี้ย้
ว
เรียนรู้จากที่เขาสอนมา แล้วก็ผสมกับสไตล์ของตัวเอง
เห็นไหม
คือตอนแรกผมเป็นคนที่ไม่ค่อยแย่งบอลไม่ค่อยวิ่งขี้เกียจเกมรับไม่เอาอย่างเงี้ย
ก็เดินไปเดินมาแล้วก็มานอนซุก ดูดู
แต่อยู่ที่นู่นอะเวลาเสียบอล ผมไม่อยากโดนด่าไงเสียบอลเราต้องไล่
ดูเห็นไหมไข่ย้อย
มันให้มากกว่าฟุตบอลนะมันให้ทั้งการกินของการใช้ชีวิตเลยเขาสอนให้เราเข้มแข็งอะเป็นคนจิตใจเข้มแข็ง
นอนดมไข่นอนหนุนไข่ ปกติก็ เขาจะนอนด้วยแป๊บนึงแล้วเขาจะลงไปนอนกรงแต่นี่เขามานอนด้วยเลยนะ มานอนซุกเอง จริงๆต้องเป็นตอนเช้าจะขึ้นมานอนแบบนี้
หลังจากการฝึกซ้อมอย่างหนักกับสโมสรบราก้า ใบหม่อนก็ได้เดินทางกลับมายังประเทศไทย เพราะตัวเขาคิดว่าคงถึงเวลาแล้วที่จะกลับมาเดินตามความฝันของคุณพ่อ
ดีกันแล้ว
ที่อยากให้ตัวเขานั้นได้ลงเล่นให้กับสโมสรชั้นนำของไทยอย่างโปลิศเทโร
จับได้แล้ว แต่เมื่อกี้น่ากลัวมาก มีตะปบ ดูไข่เห็นนะ เห็นไข่ไหม อืม โอ้โหไข่เป่ง
ผมจะคัดแค่เริ่มจากดีดิวิชั่นหนึ่งหรือทีสองนะฮะ แล้วค่อยไต่เต้าไปเรื่อยๆแล้วก็
ดีกันแล้ว
พอดีได้มาคัด
นอนดีกว่าเหนื่อย
ทีมทีหนึ่งฮะแล้วก็ เขาเหมือนมีการตอบรับที่ดีผมก็ตกใจครับ